ครับ ต่อไปนะครับเราจะคุยกันเรื่องมุทราและก็อาสนะของพระพุทธรูปในศิลปะมัทุรา สาเหตุที่จะต้องเริ่มต้นจากศิลปะมัทุราก่อนเพราะศิลปะมัทุราเป็นศิลปะที่มุทราและอาสนะ มีความซับซ้อนน้อยที่สุดในศิลปะอินเดียนะครับ เพราะว่ามุทรามีเพียงมุทราเดียวคืออภัยมุทราและอภัยมุทราหันเฉียงด้วยนะครับ ซึ่งอภัยมุทราหันเฉียงเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าต่อมาจะนิยมในศิลปะอมราวดี ก็คือได้รับอิทธิพลไปจากมัทุรานะครับคราวนี้การจับชายจีวรเนี่ยนะครับจับชายจีวรใช้พระหัตถ์ซ้ายจับชายจีวรโดยจับพระหัตถ์ลงนะครับ ตามอิทธิพลของอินเดียเหนือตามแบบอินเดียเหนือนะครับ โอเคนะฮะสำหรับท่ายืนนะครับมีแค่ท่ายืนสมพังนะครับไม่มีตริพังนะครับแล้วก็ท่านั่งก็ขัดสมาธิเพชรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็เลยเกิดประเด็นที่บอกว่า สรุปแล้วศิลปะมัทุราเป็นศิลปะแรกที่คิดค้นพระพุทธรูปหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเนื่องจากมุทราอาสนะของพระพุทธรูปมุทรามีความซับซ้อนน้อยที่สุดนะครับเบสิกที่สุดเมื่อเทียบกับคันธาระที่ซับซ้อนมากนะครับทำให้นักวิชาการหลายท่านเชื่อว่าศิลปะมัทุราเป็นศิลปะที่คิดค้นพระพุทธรูปก่อนศิลปะคันธาระนะครับ ต่อมาเมื่อเราศึกษาศิลปะคันธาระเราจะดูพระพุทธรูปยืนก่อนนะครับ พระพุทธรูปยืนเนี่ยนะครับพระหัตถ์ ปางสำคัญของพระพุทธรูปยืนก็คล้ายกับมัทุรานะครับสำหรับพระยืนนะครับนะเราจะสังเกตว่าพระยืนปางไม่ค่อยเยอะนะมุทราไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าพระนั่งเนี่ยมุทราจะเยอะกว่านะครับ มุทราของพระยืนคืออภัยมุทรานะครับประมาณ 90 นะ 99% จะบอกว่าอย่างนี้เลยก็ได้ว่า 99% ของพระยืนคันธาระคืออภัยมุทราแล้วจับชายจีวรลงนะครับตามระบบอินเดียเหนือนะครับ ถามว่า แสดงว่าอภัยมุทรามันเป็นมุทราที่แชร์ร่วมกันนะครับหรือได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะมัทุราอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับศิลปะคันธาระนะด้วยเหตุนี้อภัยมุทราเนี่ยจึงได้รับความนิยมสูงสุดนะครับสำหรับพระยืนในศิลปะคันธาระนะ โอเคคราวนี้ถามว่าอาจารย์แล้วมีวรธามุทราหรือมีปางประทานพรบ้างไหมปรากฏว่าศิลปะคันธาระเราไม่พบเลยนะครับว่ามีปางประทานพรนะครับ แต่ว่ามีปางที่คล้ายๆกันก็คือปางทรงบาตรนะครับปางถือบาตรนะครับในพระหัตถ์ขวานะครับโดยที่เมื่อถือบาตรในพระหัตถ์ขวาเนี่ยนะครับทำให้มือขวาเนี่ยห้อยลงนะครับคล้ายปางประทานพรคล้ายวรธรรมุทรา นะเมื่อถือบาตรอย่างนี้พระหัตถ์ซ้ายก็จับชายจีวรยกขึ้นนะครับนะเป็นกระบวนตามระบบสมมาตรในศิลปะอินเดียเหนือซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับไม่แน่ชัดหรืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นต้นเค้าให้กับการแสดงวรธมุทราที่จะเกิดขึ้นต่อไปในศิลปะคุปตะนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูซิว่าอภัยมุทราในศิลปะคันธาระเนี่ยเป็นแบบหันตรงหรือหันเฉียงนะครับนะในขณะที่มัทุราเนี่ย ประทานอภัยนะครับแล้วก็หันค่อนข้างเฉียงแต่คันธาระเราเห็นเลยว่าสำหรับประติมากรรมที่ยังคงเหลือร่องรอยอยู่นะครับนะพระหัตถ์เนี่ยค่อนข้างออกมาตรงนะครับแต่สังเกตถ้าเกิดเรากลับไปภาพเก่าอาจารย์ไม่เห็นมี พระหัตถ์เหลืออยู่เลยคือพระหัตถ์เนี่ยหักไปหมดแล้วนะครับสำหรับหลายองค์เนี่ยเราก็ไม่เห็นนะครับแต่สำหรับองค์ที่ยังคงเห็นนะครับพระหัตถ์อยู่เนี่ยก็สังเกตว่าเป็นพระหัตถ์หันตรงนะครับ นะซึ่งการแสดงอภัยมุทราหันตรงเนี่ยต่อมาจากคันธาระจะส่งให้กับศิลปะคุปตะนะฮะวกาตกะแล้วก็ปาละต่อไปจึงจะเป็นกระบวนการในศิลปะอินเดียเหนือในขณะที่การแสดงอภัยมุทราหันเฉียงนะครับเริ่มเกิดขึ้นในศิลปะมัทุราพอต่อมาส่งให้กับอมราวดีและต่อมาส่งให้กับอนุราธปุระในศิลปะลังกาต่อไปนะครับโอเคถัดมานะครับเรื่องการยืนตริพังนะครับการยืนนะปรากฏว่าศิลปะคันธาระยืนตริพังไม่เอียงสะโพกนะยืนตริพังไม่เอียงสะโพกคล้ายกับการยืนคอนทราโพสโตในศิลปะกรีกโรมันนะ การยืนตริพังคืออะไรคือการ พักขาข้างหนึ่งนะฮะท่านคุณจะเห็นบอกว่า พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเห็นไหมฮะมีเข่าข้างหนึ่งยื่นออกมาแสดงว่าขาเนี่ยกำลังพักแสดงว่าขาอีกข้างหนึ่งนะครับต้องรับน้ำหนักนะอยู่ตรงนี้นะทำให้ มีเข่าเพียงข้างเดียวคือเข่าขวานะครับพระชานุขวาที่ยื่นออกมานะตรงนี้เนี่ยเมื่อเราไปดูนะครับเทียบกับศิลปะโรมันเนี่ยเราก็จะเห็นบอกว่าประติมากรรมโรมันก็มีการพักขาข้างเหมือนกันเหมือนกับประติมากรรมชิ้นนี้ที่มีการพักเข่าขวานะครับทำให้เข่าขวายื่นออกมาแต่เข่าซ้ายซ่อนเข้าไปในโทก้านะ ฮะอันนี้ก็เป็นต้นแบบของการยืนตริพังไม่เอียงสะโพกนะการยืนตริพังเนี่ยทำให้ประติมากรรมดูอ่อนนุ่มดูอ่อนโยนดูมีชีวิตชีวานะฮะดู lively มากขึ้นเมื่อเทียบกับศิลปะมัทุรานะครับที่ยืนสมพังนะครับสมมาตรสองข้างแต่ว่าแข็งกระด้างนะครับ ครับโอเคต่อไปนะคราวนี้ เรามาพิจารณาเรื่องพระพุทธรูปนั่งบ้างนะตะกี้เราคุยกันเรื่องพระพุทธรูปยืนเสร็จแล้วนะพระพุทธรูปนั่งนะครับในศิลปะคันธาระเนี่ยมีความซับซ้อนกว่าพระพุทธรูปยืนเพราะมีหลาย มุทรานะครับมีหลายมุทรานะยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าประทับนั่งศิลปะคันธาระมีท่าเดียวนะครับคือวัชราสนะนะยังไม่มีปาลัมพปาทาสนะต้องรอจนทั้งศิลปะคุปตะปาลัมพปาทาสนะหรือการนั่งห้อยพระบาทจึงเกิดขึ้นมาในระยะหลังนะครับโอเคแต่ว่าสำหรับมุทราหรือการแสดงพระหัตถ์แล้วเนี่ยมีหลายมุทรานะครับมุทราที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็ไม่ต่างจากพระพุทธรูปยืนก็คือการแสดงอภัยมุทราในพระหัตถ์ขวานะครับพระหัตถ์ขวายกขึ้นมานะครับพระหัตถ์ซ้ายจับชายจีวรลงนะครับไว้ที่ตักนะโอเค นะก็ถือว่าเป็นมุทราที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับอาจจะบอกได้เลขได้ว่าประมาณ 80% ของพระพุทธรูปนะครับ ประทับนั่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนะศิลปะคันธาระได้มีการคิดค้นนะฮะ มุทราสำหรับพระนั่งอื่นๆด้วยซึ่งไม่ปรากฏในศิลปะมัทุราด้วยเหตุนี้จึงเชื่อว่าศิลปะ คันธาระน่าจะมีอายุหลังกว่าศิลปะมัทุรานะครับทฤษฎีนี้เนี่ยขัดแย้งหรือว่าเป็นทฤษฎีที่ ตรงกันข้ามกับทฤษฎีที่ผมเคยสอนว่าคันธาระเกิดพระพุทธรูปขึ้นก่อนและส่งให้มัทุรานะครับซึ่งทฤษฎีก่อนหน้านี้ผมได้สอนไปในวิชาก่อนๆเช่นวิชาเซอร์เนะเป็นต้นแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาเรียนอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือทฤษฎีที่บอกว่ามัทุราเกิดกระบวนการการสร้างพุทธรูปขึ้นก่อนเพราะว่า มีมุทราค่อนข้าง น้อยนะครับไม่ซับซ้อนในสมัยในขณะที่คันธาระเนี่ยได้มีการคิดค้นมุทราสำหรับพระนั่งใหม่ๆขึ้นจำนวนมากนะมุทราแรกที่เราจะคุยกันนะครับนะก็คือทยานมุทรานะครับหรือว่าปางสมาธิเนี่ยนะซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าปางสมาธิแม้ว่าจะเกิดขึ้นในศิลปะคันธาระแต่ว่าต่อมาได้รับความนิยมอย่างมากในศิลปะอินเดียใต้อย่างเช่นศิลปะลังกาเป็นต้นนะโอเคคราวนี้ทยานมุทรานะครับในคันธาระสามารถแบ่งได้เป็น2แบบนะครับก็คือการ แบบหงายฝ่าพระหัตถ์นะครับประสานกันที่พระเพลาหรือตักนะครับแล้วก็หงายฝ่าพระหัตถ์หรือไม่อีกอันแบบนึงคือแบบตั้งฝ่าพระหัตถ์นี้ขึ้นมานะครับซึ่งแบบตั้งฝ่าพระหัตถ์เนี่ยพอต่อมานะครับจะส่งอิทธิพลให้กับศิลปะจีนโดยเฉพาะศิลปะเว่ยเหนือนะครับนะในศิลปะจีนนะครับ นะแต่ว่าไม่ได้ส่งไม่ได้มีกระบวนการต่อในศิลปะอินเดียอีกเลยนะครับนะกระบวนการที่วิ่งต่อในศิลปะอินเดียจะเป็นการแสดงอภัยโทษทยานมุทราแบบหงายฝ่าพระหัตถ์นะครับแบบนี้ มุทราอื่นๆสำหรับพระนั่งนะครับในศิลปะคันธาระเนี่ยยังมีการคิดค้นกระบวนการมุทราใหม่ที่เราเรียกว่า มุทราเจาะจงพุทธประวัตินะครับคือพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะมีกระบวนการเล่าเรื่องอย่างไรนะครับก็มีการคิดมุทราใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์หรือเพื่อเล่าเรื่องพุทธประวัติตอนนั้นๆอย่างเช่น ภูมิสัปปรสมุทราหรือปางมารวิชัยเนี่ยก็เพื่อเล่าเรื่อง การเรียกพระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยานตอนมารผจญนะครับนะศิลปะคันธาระเนี่ยใช้พระหัตถ์ขวานะครับพระหัตถ์ขวาแตะลงไปที่แผ่นดินนะครับในขณะที่พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นจับชายจีวรนะครับในท่านั่งนะครับนะลองสังเกตดูว่า นะพญามารนะเข้ามาล้อมรอบนะมีต้นโพอยู่ด้านล่างแล้วพญามารเนี่ยนะมีกองทัพมารเนี่ยที่แสดงการพ่ายแพ้อยู่ด้านล่างด้วยนะครับนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นภาพเล่าเรื่องตอน มารผจญนะอย่างไรก็ดีนะครับศิลปะคันธาระเนี่ยยังไม่ได้คิดกระบวนการที่บอกว่าถ้าแสดงภูมิสัปปรสมุทราแล้วเนี่ยนะฮะนะพระพุทธรูปก็ควรจะห่มเฉียงด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าการห่มคลุมถ้าเกิดว่าห่มคลุมแบบเนี้ยนะ จีวรก็ตกลงมานะครับแล้วมาคลุมที่พระหัตถ์ขวาทำให้มองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวต่อมาเนี่ยนะครับในศิลปะหลังๆอย่างเช่นศิลปะคุปตะและปาละเนี่ยจะมีความคิดใหม่นะครับว่า มุทราไหนที่มีความสำคัญในพระหัตถ์ขวาอย่างเช่น ภูมิสัปปรสมุทราแล้วจำเป็นที่แล้วพระหัตถ์ขวาเนี่ย ห้อยลงนะครับถ้าห่มคลุมเนี่ยจีวรก็จะร่วงลงมานะครับคลุมพระหัตถ์ทำให้มองเห็นไม่ชัดต่อมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นห่มเฉียงนะครับโอเคนะ อีกมุทราหนึ่งที่ถูกคิดขึ้นมานะครับคือธรรมจักรมุทรานะครับนะจะเรียกได้ว่าเป็นธรรมจักรมุทราหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าในศิลปะคันธาระเนี่ยใช้มุทราที่ดูคล้ายๆกับธรรมจักรมุทราเนี่ยในตอน แสดงยมกปาฏิหาริย์นะครับนะแสดงโดยการใช้พระหัตถ์ขวานะครับ จับ จีบ ทำเป็น พวกนี้แล้วอีกใช้พระหัตถ์อีกพระหัตถ์หนึ่งเนี่ยกำเข้าไปนะฮะอย่างนี้นะเดี๋ยวลองดูซิรายละเอียดเป็นไง นะครับเนี่ยกำเข้าไปเราจะเรียกว่าธรรมจักรมุทราแบบกำนิ้วพระหัตถ์นะครับซึ่งต่างจากศิลปะคันธาระโทษ ซึ่งศิลปะคันธาระต่างจากศิลปะคุปตะนะครับที่ต่อมาการแสดงธรรมจักรมุทราเนี่ยจะกลายเป็นการจีบนิ้วพระหัตถ์ นี้ เข้าใจไหมครับนะ โอเคนะ คราวนี้ การแสดงธรรมจักรมุทรานะครับในศิลปคันธาระนะครับนะจะบอกว่าธรรมจักรมุทราหรือว่าพระ มุทราคล้ายธรรมจักรมุทราก็ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าชื่อนะครับของมุทราแบบนี้ในศิลปคันธาระจะเรียกว่าธรรมจักรมุทราหรือเปล่านะครับนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ขออนุญาตเรียกว่าธรรมจักรมุทราแบบกำนิ้วพระหัตถ์แล้วกันนะธรรมจักรมุทราแบบกำนิ้วพระหัตถ์ในศิลปคันธาระนะครับไม่ได้เจาะจงใช้กับตอนปฐมเทศนานะครับใช้เจาะจงกับตอนแสดงยมกปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากลับไปดูภาพเก่านะจะเห็นว่า พระพุทธเจ้านั่งอยู่บน ดอกบัวซึ่งมีอยู่เป็นพันกลีบนะครับมีมนุษยนาคนะครับคือนาคนันทอุปนันทะผุดขึ้นมานะแล้วก็มีภาพนิมิตนะครับของพระพุทธเจ้าและโพธิสัตว์เนี่ยรอบพระองค์นะโอเคคราวนี้ นะวันนี้พอในศิลปะคุปตะเนี่ยกลับกลายเป็นบอกว่าธรรมจักรมุทราถูกใช้กับ การเจาะจงพุทธประวัติถึง2ตอนนะครับคือตอนปฐมเทศนา และตอนแสดงยมปาฏิหาริย์นะครับอันนี้คือความ แตกต่างที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค อีกมุทราหนึ่งนะครับที่ถูกใช้กับพระนั่งนะครับก็คือเอาจริงๆแล้วก็เอาภูมิสัปปราสามุทรามาออกแบบนั่นแหละนะเอาปางมารวิชัยที่นี่มาออกแบบแต่ว่าเอามาหมุนธรรมจักรแทนนะครับจะมีจักรอยู่ข้างล่างและมีกวางหมอบอยู่นะครับอันนี้คือปางมุทราการหมุนจักรในศิลปะคันธาระนะจะสังเกตว่าการแสดงปฐมเทศนาในศิลปะคันธาระยังไม่ใช้ธรรมจักรมุทราแต่ใช้ ภูมิสัปปราสามุทรามาออกแบบนะครับให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเอามือพระหัตถ์เอาพระหัตถ์ขวาเนี่ย ลงข้างล่างนะครับเพื่อหมุนจักรนะครับมีกวางหมอบอยู่แล้วรอบๆมีปัญจวัคคีย์อยู่โดยรอบนะครับ อีกกระบวนการหนึ่งที่น่าสนใจคือศิลปะคันธาระเป็นศิลปะแรกที่กล้าทำพระสีหัสยาสนะครับเป็นอิริยาบถนอนนะโดยในศิลปะมัทุรานะก่อนหน้านะครับมีเพียงพระพุทธรูปมีเพียง2อิริยาบถคือยืนกับนั่งนะแต่ไม่เคยมีพระนอนนะครับนะ ศิลปะคันธาระเป็นศิลปะแรกที่เริ่มทำพระนอนนะครับโดยที่ใช้พระหัตถ์ขวาหนุนนะครับนะฮะและใช้พระหัตถ์ซ้ายนะแนบไปกับ พระวรกายนะ การทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพื่อแทนตอนปรินิพพานนะอย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วว่านะในศิลปะอินเดียโบราณการแสดงตอนปรินิพพานนั้นใช้สถูปนะครับแต่ต่อมากลับกลายเป็นบอกว่าศิลปะคันธาระเป็นศิลปะแรกที่กล้าทำพระนอนนะครับในขณะที่ศิลปะมัทุราและอมราวดียังไม่กล้าทำพระนอนนะครับยังคงใช้สถูปเป็นสัญลักษณ์แทนพุทธปรินิพพานเช่นเดิม นะครับ